ทำท่า ดึงพ่อใหญ่พริกลงดงเลย ไปแล้วพุ่นโอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ มาดูความพร้อม เด็กชายมิ่งมงคลกับคุณแม่ จะไปโรงเรียนแล้ว คุณแม่ไปละเด้อพุ่น เฝ้าแห้งเฝ้าแห้ง <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูนะคะ ระวังเด้อมิ่งเด้อ ลูกพี่แนมอยู่นั่นมิ่ง เห็นบ่ ไปแล้วไปแล้ว ให้ไวเลยมิ่ง ให้ไวเลย นำหน้าเลยลูก นำหน้าเลย นำหน้าเลย เบิ่งเด้อ ตอนนี้เพิ่นกำลังเล็งเบิ่งเฮาอยู่นี่ มีอาวุธบ่น้อ มีอาวุธบ่ <laughs> ไปดูมิ่งต่อดีกว่า มาถึงห้องเรียนแล้วครับ มิ่งมิ่ง นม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  เพิ่นกินหญ้าเด้นั่น ยำหญ้าหญ้าหญ้าอยู่นั่น มิ่งมิ่งมิ่ง นี่แม่นม แม่นม แม่ ทำท่า ดึงพ่อใหญ่พริกลงดงเลย ไปแล้วพุ่น โอ้ย ปานสิสู้แฮงช้างได้เนาะ โอ้ สิไปหาพี่เดือนครับ โอ้ พี่ดาวครับ <laughs> ไปหาพี่เดือนพะนะ <laughs> เขาคอก เขาคอก
นี่ เที่ยวล่อ
ล่อ ล่อ ไปล่อมาเร็วๆ
คนเขาอีกแล้ว เฮ้ย นั่นน่ะ มาพี่
เห็นบ่เจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นเล่นนี่หยังพุ่น
เมื่อเจ้ากันยังว่าเล่นไปเล่นมาโยนขี้ดินใต้ใส่กล่องข่อยตีลังกาลง
<laughs>
มา
ไปไปไปแล่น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 
FC เพิ่นกับคอมเมนต์มาเรียกแม่บอลเท่าไหร่แม่บอลก็ไม่ได้ยินพะนะ
ได้ยินจังไดเนาะกล่องปิ่นเนาะ
เอา มามามา มามา มามา
สองลุมหนึ่งครับสองลุมหนึ่ง
มาไป
หยุด
ยี่
หยุด
มามา นี่มา เอา
เอานมเม็ดล่อมานมเม็ดล่อมา เฮ้ย
เออ ผมมาได้ครับ รอสิรอก่อนรอก่อนสิรอก่อนรอ ครับรอก่อน
บ่ได้ได้นี่จะมาสองลุมหนึ่งมิ่งผู้เดียวบ่ได้ได้นี่ โอ้ยบ่เบิ่ง โอ้ยเพิ่นเบิ่งเพิ่นหลอดใต้ท้องแม่เพิ่นบ่ได้ละบุญ เอาดึงมาดึงมาล่อมา
มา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 นี่มามาเอาเอา เอามา มา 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 ดูเลย
เอามาทยุ
มันจะมัดขอมันนี่ พักก่อนรอก่อนดิ คนตกเลย รอก่อนสิรอก่อนสิรอก่อนสิ รอรอ รอก่อน มันจะเข้าของมันจะเข้าของ รอรอก่อน
นั่งลงนั่งลง
นอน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 ลง นอนลง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลง เดี๋ยวก่อน
จะได้กินง่ายบ่ครับ ข้างละครับ นี่นี่เอานี่ นี่แม่ นมจากนมโคแท้ไว้ฟาร์ม ของแซ่บของโปรดมิ่ง เอาให้มิ่ง
ไว้ฟาร์ม Mass Marketing ครับ Mass Marketing จาก ฉะเชิงเทราครับ
แน่ เก็บซองด้วยครับ
เก็บซองก็ไม่หมด
เก็บซองด้วยครับ ถ้าเขาสิฮักอยู่ซื่อๆเขากะฮัก
เฮ้ย
เอา ข่อยร้องบ่ถูกเนื้อเพิ่น
กินหญ้าครับ
เอ้ย
ดูตายกินยอดหญ้ากินหญ้ากินกินพุ่นอ่ะ
หัดกินหญ้า
ของเราต้องใช้อันเล็กนี้ของคุณแม่
กินหญ้ากินหญ้า
ผมเชื่อครับดู ส่วนนั้น
โอ้
ก็อันนี้
อยู่ข้างๆบ้านมิ่งเลยครับ อุ้ย
รุดไปเลยครับทำมิ่งรุดไปเลย มิ่งเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยว
มิ่ง
ครบไม่ครบคะแนนครบไม่ครบเดี๋ยวซื้อเหล็กมาเลยดีกว่า เดี๋ยวรีบทำให้มิ่งเดี๋ยวหลุดมีปัญหาเยอะๆอีกเยอะอันตราย
ทางพี่กับแมนเด้อค่ะพี่น้อง
ใช่ใช่ ยิ่งเฮ้ย
นี่ แวบๆ
ยิ่งตอนนี้อ่ะ ยิ่งไม่กลัวด้วยครับ วิ่งเห็นไหมวิ่งมา ขนาดว่าเราปล่อยตรงนี้ วิ่งมาหาบ้านที่ดาวแม่อย่างนี้นะ
บ่คิดว่าสิมา
ไม่คิดว่าจะมา
บ่คิดว่าสิมาน่ะยังมานะพี่น้อง เพิ่นบ่ฮู้จักสิย้านละเด้ซุมื้อนี้นั่น
เข้าไปดีเข้าไปรอสิเอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนดิ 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 มานี่มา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  มานี่มามามาเร็ว มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว
ไปเอิ้นหมู่เพิ่นมาเอาโสเพิ่นว่า เอามาอีกป้อเอามาเอามา นมนมนมเอาทิ่มยอดหญ้ามาให้เพิ่นดู อ่ะกินลูกกินกินอ้าว ฝึกกินฝึกเคี้ยวนะคะ
เก่งมากเลยเก่ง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 
น่ะเป็นตาแซ่บเนาะ แซ่บครับแซ่บครับ กินหยังลงไปกะสิหวาน
ราคานี่เขาละจักบาท ค่าขนส่ง
150
ละ150
ครับ ค่าสูต่างหากเลย ไม่ได้อันน้ำอาจากบาทหรอกพ่อ <laughs> ตามนั้นเป๊ะเลย
เชิบเชิบเชิบ
บ่ก็อาจจะมืออาจจะแตกไหม
ท่อใหญ่น่ะนะสายใหญ่น่ะนะน้ำไหลคอย ลมหนาวมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
กี่วันนะมิเขาว่ากี่วัน
หนาวมาอีกแล้ว
แต่เมื่อวานน่ะเมื่อวานน่าจะฝนตกแถวไหนไม่รู้ว่าขึ้นทางนี้น่าจะ แต่ภาคเหนือนะครับเชียงใหม่ ลูกเห็บตก
เชียงใหม่ลำพูน
แต่ว่ายังเล็กกว่าปีที่แล้วที่ตอนมิ่งก่อนมิ่งจะเกิด เมษาปีที่แล้วอ่ะ ที่ว่าบ้านดาวพังอ่ะ
เม็ดใหญ่อีหลีลูกเห็บ
โอ้โห
สุดยอด
นิ้วโป้งก็ใหญ่ครับใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกครับ
น้องดิมนะคะบ่เคยเห็นเพิ่นว่าน้ำแข็งหล่นมาแต่ไสเพิ่นว่า
โชคดีที่มิ่งไม่ได้ ตกออกมาวันนั้นถ้าตกออกมาวันนั้นนะ
งานเข้า
ไม่อยากจะพูดเลยครับ
อุ้มลูกช้างแล่นเข้าใต้ท้องบ้าน
ใช่
มันเป็นตาเข้ากับไข้ตัว อันเฮือนก็ยุบยับยุบยับยุบยับว่าแม่นสิ
ไม่รู้มันจะล้มทับลูกช้างหรือเปล่าถ้าคลอดออกมานะ แม่อังดีก็ได้แต่ยืนตกใจ ขี้แตกด้วยนะครับวันนั้นน่ะ
ขี้แตกเหี่ยวเหียพุ่นล่ะค่ะ
กลัวอะไร กลัว ลูกเห็บ
อุ้ยฟ้าหาวฟ้าหาวฝนหาวเนาะฝนใหม่เนาะ
นี่ครับ อันตรายมาก หน้านี้แหละครับหน้า
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆอยู่หลังห้องน้ำเห็นบ่
ใช่ พายุฤดูร้อนหน้านี้แหละครับ ต้นเท่านี้
โค่นล้มทั้งต้นเนาะเนี่ยต้นไม้ใหญ่มากเลยนะที่อยู่
เนี่ย ครับต้นตะปูนี่แหละ
หลังห้องน้ำทางพุ่น
ไม่มาสักวันก็คิดถึงคิดถึงนะครับวันไหนไม่มา อย่างน้อยต้องมาได้เห็นสักครึ่งนึง
มาก็เติมน้ำมันมาซุมื้อเด้อเม้ง
ครับ เรียนใน FC ดีๆนะลูก เข้าใจว่าเรียนดีๆนะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ฮะ
ชาวช้างทุกช่องนะคะ
จริงนะ ฮะ
พุ่นพุ่น
ฮะ
พุ่น
แค่อย่าง
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดค่ะขอบคุณ คำแนะนำดีๆนะคะจาก FC หลายๆท่าน บางเทื่อก็ได้อ่า
เฮ้ยพ่ออาบน้ำมาอยู่ไม่ต้องทำไมมาเกลียดเลยนั่น
นแต่บ่ได้ตอบก็มีค่ะแต่ก็
อาบน้ำมาอยู่นะพ่ออาบน้ำมาอยู่นะ
ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะทุกกำลังใจขอบพระคุณมากค่ะ
อาบน้ำมาอยู่ลูกพี่อาบน้ำมาอยู่
พบกันใหม่นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับก่อนครับก่อน ครับครับก่อนครับก่อนครับเร็วครับเร็วครับก่อนเร็ว ครับก่อนครับ ไม่ครับเลย